มื้อเย็นค่ะ ต้มปลาทับทิม ให้พี่ดอกไม้นะจ๊ะ เนื้อ กินปลาเยอะๆ หมอเขาบอกวันนี้ได้ยินไหมล่ะ หืม
มากเกินนะ
ไม่เกินนะ พอดี เกินแกนตรงไหน ตักให้มันติดเนื้อปลาด้วย เดี๋ยว จะตักให้ข้าวเนี่ย เนี่ยปลามั่งข้าวมั่งซิ ไม่ใช่ตักก็ข้าวอย่างเดียว น้ำแกงเนี่ยเหยาะไปหน่อยนึง งั้น เจี๊ยะเข้าไป
ข้าวมากเกิน
เออ นี่ก็ข้าวมาก นี่ก็กับมากแก แล้วมันพี่โยกพี่เกณฑ์เนี่ย ยายดอกไม้ เวลาตักข้าวให้ก็บอกข้าวมาก เวลาตักมันก็บอกกับมาก มันอร็ดอร่อยมั่งไหมเล่า
อร่อย
หรือกินไปงั้นเอง ให้หนักท้องเป็นตะเข้เข้าไว้ อ้าว อ้าว เจ๊ะ เจ๊ะ เจ๊ะบุยอ่ะ
อื้อหือ
อือหือ
มีก็ปลา
มีก็ปลา นั่นแหละดี หมอเขาบอกมา เขาบอกให้กินปลาเยอะๆ อือหือ ข้าวฉันก็ตัก มีก็ปลาที่ไหนแล้วดอกไม้ หรือจะกินข้าวเปล่าแล้วทีหลังจะได้ไม่ต้องทำไอ้กับข้าวเนี่ย เฮ้อ กินข้าวเปล่าไปเลย ไม่ต้องทำแล้วกับข้าวอ่ะ จะกินก็ข้าวอ่ะ อ้าว
ปลาเยอะ
นั่นแหละ คุณหมอสั่งมา แกมันต้องแบบนี้ ไม่ตักให้ก็ตักกับข้าวเปล่า ใช่ไหม กินไม่หมดนี่พับปรับ เสียเงินเสียทองไม่รู้นะ กินไม่หมดอะ เนี่ย เนื้อปลายังดีเนี่ย เนื้อปลาแน่นตึก ปลาทับทิมมาจากชลบุรีใช่นะ ต้องอย่างนี้ถึงจะอร่อยใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กินต้มมะระ ทอดปลาสลิด ดีไหม หรือจะล่อเป็ดย่างสักตัวหนึ่ง
ไม่เอา อิ่มแล้ว
โอ้ ไม่ได้อะ จะช่วยได้มาอิ่มกลางคันไม่ได้ มันเสียชื่อเสียง ต้องกินนิดหน่อยนึง จะช่วยได้มาอิ่มกลางคันนี่ได้ที่ไหนแล้ว เขาจะว่าเอารู้ไหมเล่า เออ น่ะ เนี่ยปลา เออ อื้อหือ
ก้างทั้งนั้นเลย
ก้างเกิ้งที่ไหนอะ บี้ให้แล้วอะ อ้าว มีอยู่อัน ขอโทษ ขอโทษ วางนี่ วางนี่ เออ อ้าว ลงไปยังไงอะ ตายแล้ว เครื่องตรวจจับไม่ได้เรื่องซะแล้วเนี่ย อ๋อ ที่ตักไปเมื่อกี้ไม่ได้ตรวจด้วยอะ ใช่ไหม นี่ตรวจจับแล้ว
เห็นก็ปลาก็ปลาเนี่ย
ต้องกินปลาสิ เออกลางทำไมเจ๊ไม่ได้นะคะ รู้นะคะ มับ
เอาปะ เอาแล้วพอ
อีกคำเดียว ปลาอีกหน่อยนึง
ปลามากเกิน
นั่นแหละดี กินปลามากแล้วมันดี รู้ไหมเล่า น้ำแกงเหยาะไปหน่อยนี่ อ้าว นี่ กินอย่างงี้
ถ้ากลืนไม่ลงแล้วปลาติดคอ
ไม่ติดนะ กลืนเข้าไปฮะ ไม่ติด ไม่ติด รับรองได้ นั่นเชียว โอ้ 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 ไม่มีแล้วก้างอะ มับ นั่น อื้อหือ เป็นไง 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 เป็นไงคำเนี้ย
มีแต่เนื้อปลาทั้งนั้น
ใช่ หมอก็สั่งมา ไอ้คำนี้คำสุดท้ายหมดแล้ว พอแล้ว ไม่ให้แล้วนะ หรือจะเอาอีก
ไม่เอา
เอาข้าวเพิ่มไหม
ไม่เอา
ไม่เอาก็พอเลย คำเนี้ยพอแล้ว
มีก็ปลางั้นนะ
ก็ใช่สิ ก็เอาปลาให้กินนะ จะให้กินปลาไหม เอา คำนี้พอแล้ว หมด หรือจะเอาข้าวอีก แต่กินที่คำนี้ไม่หมดก็จะตักข้าวให้เพิ่ม
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
ว่าไม่เอาข้าวแล้ว
เออไม่เอาก็ไม่เอาเด้ ไม่เอาข้าวแล้วเอาปลาไหม
ไม่เอา
เอาไหม เอาฮะ พอแน่นะ
ติดคอ
พอแน่นะ
พอ
โอเค พอเป็นพอ ไม่ว่ากัน กินน้ำ